ข้าวแดง
การหม่าข้าวครับ นี่ครับ
โอ้โห ออกมาเป็นแผ่นเลย
เตี้ย เอ้ย ยายหนูครับ ยายหนูจะหม่าข้าวนะครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชดีได้ไหม
แต่จับลูกมันฮ้อน
นี่
บักหลามันฮ้อน
นี่ครับ ครับ หม่าข้าวครับ
ดูฟ้าครับ
ไหนฟ้าทำดิ ฟ้าทำดิ เอาแล้วมาโกยโกยดิ ห้ามโกยออกนะ ครับ สองมือครับ ถ้าจะจับสองมือครับ อันนี้ครับ กลับด้านครับ นี่ครับ นี่ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ครับ ครับ ห้ามให้เตลิดออกจากข้าวนะ เออ ครับ นี่ครับ ทำเขาเรียกอะไรเนี่ย ขวัญ
ข้าว
มาฮะ
ส่ายข้าว
ส่ายข้าวครับ
มาลูกมา
ให้ยายหนูทำครับ
ทำลูก
ไม่อ่ะ ไม่อ่ะ
ลูกหุงบ่ข้าวเหนียวอ่ะ เบิดไป บ่ตักเข้าไปอีกเลยแม่
ฮะ
ข้าวเหนียวอ่ะ
นี่หมดเลย อย่า
ขอดูหน่อย ขอกินหน่อยได้ไหมข้าว
ได้ครับ
เนี่ย
ครับ แล้วก็เอาใส่กระติบข้าวครับ
โอ้
ข้าวเหนียวครับ
เป็นขี้เลยอ่ะ เป็นขี้
เฮ้ย ข้าวแล้วลูก เสร็จครับ
เสร็จแล้วก็เป็นขี้
ยายหนูสวิตกับฟีฟ่าครับ